เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นครูหรืออาจารย์ที่เคยสอนสั่งทำนายว่าเป็นฝันที่เป็นมงคล เพราะคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในเส้นทางการใช้ชีวิตที่ดี ดวงคุณจะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน พร้อมกับคำแนะนำดีๆที่เป็นประโยชน์ ในช่วงนี้หากคิดจะเสี่ยงโชคถือว่าดีน่าลองเสี่ยง อีกอย่างหากคุณเคยทำสิ่งใดไว้ที่เป็นเรื่องดี ผลของกรรมดีจะตอบสนองคุณในเร็ววัน ความรักคนโสดช่วงนี้อาจนิ่งๆเรื่องหัวใจเพราะดวงความรักไม่โดดเด่น ดังนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เอาเวลามาใส่ใจงานที่ทำจะเป็นการดีสักกว่า ส่วนคนมีคู่ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งจากการใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกัน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เพราะคู่ของคุณก็ยังดูแลเอาใจใส่ต่อกันเป็นอย่างดี ถึงแม้จะมีขัดแย้งกันบ้าง แต่ยังไงคุณทั้งคู่ก็จะกลับมาคืนดีและรักกันมากกว่าเดิมด้วยซะอีก การเงินด้านการเงินถือว่าดีมีเงินพอใช้ ส่วนด้านการงานมีคนคอยให้ความช่วยเหลือซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดี ใครที่ทำงานราชการถือว่าพอไปได้เรื่อยๆ อาจมีปัญหาบ้าง แต่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถแก้ปัญหาได้ ส่วนใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจใดๆในช่วงนี้ ถือว่าดีมีเกณฑ์จะได้กำไรงาม เลขมงคลให้โชค 51 59 91 99 และ 519 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ